นะครับอ่าอันนี้คือ หลักการแรกที่เรามาพูดเราพูดถึงเรื่องของคาเฟอีนนะผลต่อการกระตุ้นระบบประสาทต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องของ สารพิเศษที่ไม่เหมือนใครเช่นสามารถต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีสามารถแบบขับพิษได้ดีสามารถลดอักเสบได้ดีนี่กาแฟจะมีสารที่โดดเด่นเขาเรียกว่ากรดคลอโรจีนิกเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากเลยนะ ดีต่อร่างกายมากดีต่อหัวใจดีต่อเอ่อระบบการทำงานการต้านการอักเสบนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของลดความเสี่ยงโรคเรื้อรังด้วยนะนี่ข้อดีของเขานะครับก็อย่างนี้แหละ เวลาเราเราไปฟังข้อมูลกาแฟใช่ไหมบางอันโจมตีกาแฟหนักโหดเหี้ยมเลยบางอันโอ้โหเทพเจ้าเลยมันต้องกินกาแฟเดี๋ยวนี้ฉันไม่กินฉันก็ต้องหัดกินวันนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆอ่ะมันมันมีทั้งสองอย่างมันไม่มันไม่ใช่ว่าแบบเลวอย่างเดียวหรือดีอย่างเดียวหรอกมันมีทั้งสองอย่างแต่เพียงแต่ว่าเราให้มองบริบทความจริงสมมติว่ากาแฟเนี่ยมันมีข้อดีตรงนี้เยอะมากเลย แต่ปรากฏว่ายีนในร่างกายเราอ่ะดันจัดการคาเฟอีนไม่ได้เพราะเวลากินแล้วจะเอาคาเฟอีนมาค้างในร่างกายไม่ได้คือให้มันทำงานแล้วต้องเอามันออกแต่บางคนมันเอาออกไม่ได้มันเลยโดนผลข้างเคียงแล้วผลข้างเคียงเนี้ยกลับร้ายแรงกว่าประโยชน์ที่ได้รับไอ้อย่างเงี้ยเขาก็ไม่ควรจะจะมาหาผลประโยชน์จากกาแฟ แต่ถ้าคนที่โอ้โหมียีนที่แข็งแกร่งยกตัวอย่างเช่นคนมีไอ้ยีน ซี วาย พี หนึ่ง เอ สอง เนี่ยเก่งอ่ะคือมันจัดการคาเฟอีนเก่งมากอ่ะอันนี้มันก็ยังต้านตัวนี้ได้แล้วไปได้ประโยชน์จากกาแฟไอ้อย่างนี้มันก็จะกลายเป็น win-win สำหรับคนกินกาแฟใช่ไหมฉะนั้นทุกคนไม่ได้ win-win ไปหมดนะฮะแยกแยะให้ออกตรงนี้นะครับอ่ะทีนี้ไอ้สารต้านอนุมูลอิสระคลอโรเจนิกเนี่ย เป็นสารต้านประสาทที่ที่ถือว่าเทพตัวหนึ่งนะคือคือดีดีต่อสมองด้วยนะเพราะอะไร คือกาเฟอีนเนี่ย มันมันขึ้นสมองได้เลยไปกระตุ้นเลยกระตุ้นแบบแบบไม่ผ่านอะไรเซนเซอร์อะไรของร่างกายอะนะครับบางทีก็เกินใช่ไหมแต่ไอคลอโรจีนิกเนี่ยเวลาพอเราดื่มน้ำกาแฟเข้าไปเราจะดูดซึมคลอโรจีนิกเนี่ยมันไม่ขึ้นไปที่สมองนะไม่ได้นะต้องเอามันไป metabolize ที่ตับก่อน พอ metabolize ที่ตับ ตัวนี้จะถูกแปลงโมเลกุลใหม่ มันสามารถตอนนี้มันจะวิ่งผ่าน blood brain barrier ในสมองได้พอมันเข้าไปในสมองได้มันต่อต้านอนุมูลอิสระในเซลล์สมองอย่างดีเลย นะครับทีนี้ตรงนี้นี่แหละสารไอ้กรดคลอโรเจนิกเนี่ยมันจึงเป็นทางเอกของกาแฟนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันดีไงรู้ป่ะมันดีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการช่วยส่งเสริมกระบวนการอินซูลินในร่างกายปรับสภาพอินซูลินไอ้พวกอินซูลินเสื่อม นะฮะพวก insulin resistant เนี่ยนะครับเวลาที่ ใช้สารชีวโมเลกุลจากสมุนไพรหรืออะไรเงี้ยกาแฟเป็นอีกหนึ่งทางเลือก มันมีหลายตัวนะมันมีสารหลายชนิดที่ช่วยปรับปรุงคุณภาพของอินซูลินให้ให้กลับมาสู่ภาวะปกติกาแฟเป็นตัวหนึ่งนะครับโดยเฉพาะตอน fasting ตอน fasting ถ้ากาแฟเนี่ยมันมีกรดคลอโรเจนิกมันจะช่วยปรับสมดุลไอคาเฟอีนในร่างกายได้เร็วขึ้นแต่อย่างที่บอก คนคนนั้นต้องมียีน ซี วาย พี หนึ่ง เอ สอง ที่เป็นปกติในการขับคาเฟอีนออกได้นะถึงจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ นะครับอ่ะโอเคนี่คือข้อดีของเขาลดการอักเสบ ต่อมากาแฟเนี่ย มันต้องเอาไปคั่วใช่ไหม ไม่ใช่อยู่ดีๆเข้ามากินกันเลยใช่ป่ะ ไอตอนเอากาแฟไปคั่วเนี่ยมันจะเกิด สารตัวใหม่ขึ้นมาที่เกิดจากกระบวนการแปรรูปนี่แหละนะครับเขาเรียกว่าคูมาริกกาแฟเนี่ยมันมีความทนทานมากเลยมันคั่วมันถูกคั่วในอุณหภูมิสองร้อยถึงสองร้อยสี่สิบองศานะครับสูงมากนี่การคั่วกาแฟมีคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วแก่ไอ้พวกคั่วแก่นี่ถึงสองร้อยสี่สิบองศาเลยนะครับพอไปคั่วเนี่ยยิ่งไอ้พวกคั่วแก่เนี่ยมันจะเกิดคูมาริกขึ้นสูงนะฮะคูมาริกคือโมเลกุลที่เกิดจากกระบวนการเปลี่ยนแปลงในกระบวนการคั่วเนี่ยไอ้นี่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีกตัวหนึ่ง ที่ที่ทำลายพวกภาวะออกซิเดทีฟนะไอ้พวกอนุมูลอิสระในร่างกายมันก็เลยได้ตัวนี้ออกมาสองตัว นะครับทีนี้ มันมีตัวที่โคตรเด็ดกว่านั้นอีกเด็ดมากอันนี้พิเศษมาก เขาเรียกว่าคาเฟสตอลและคาเวออลนะครับมันเป็น น้ำมันกาแฟนั่นแหละคือในกาแฟเนี่ยเป็นพืชที่มีน้ำมันนะมันมีน้ำมันอยู่ในตัวแล้วน้ำมันกาแฟเนี่ยมันพิเศษกว่าน้ำมันหลายๆชนิดนะอาชัยว่าน้ำมันในกาแฟไม่ได้แพ้น้ำมันกัญชานะเพียงแต่ว่าน้ำมันกาแฟมันไม่ได้มีมากขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันมีฤทธิ์เยอะ ทีนี้ไอ้น้ำมันกาแฟเนี่ยนะครับ ถ้าอยู่ดีๆเราเอาเม็ดกาแฟมาเคี้ยวกินเลยเราจะไม่สามารถดูดซับดูดซึมอะไรมันได้ขนาดนั้นน้ำมันกาแฟเนี่ย ไปไปมาๆต้องผ่านกระบวนการคั่วนะ เราถึงสามารถที่จะดึงมันออกมาได้ถ้าไม่คั่วหรือสกัดเย็นยากมากแทบไม่ได้คือต้องคั่วก่อน ทีนี้เวลาที่เราคั่วกาแฟเนี่ยนะครับ กาแฟเนี่ยมันจะมีคั่วอ่อนใช่ไหมคั่วอ่อนคั่วกลางและคั่วแก่ คั่วที่มีประสิทธิภาพที่สุดคือคั่วกลาง จะได้สารคาเฟสตอลกับคาเวออลที่ดีที่สุดถ้าคั่วอ่อนเกินไปเราจะดึงออกมาได้น้อย ถ้าเกิดว่าคั่ว พอดีนะเขาเรียกคั่วกลางนะ เราจะดึงออกมาได้มากที่สุดถ้าคั่วแก่นะไขมันจะสลายออกมันจะเสียไปมันจะหายไปส่วนหนึ่ง ทีนี้หมายความว่าถ้าเราต้องการไอสารพิเศษตัวนี้จะอยู่ในกาแฟคั่วกลาง นะครับอันนี้อาชัยไม่พูดกับรสนิยมคนชอบกินคั่วอ่อนคั่วแก่คั่วกลางนะอันอันนี้พูดในเชิงวิทยาศาสตร์นะว่าคั่วขนาดไหนอ่ะมันได้คงสภาพสารตัวนี้เอาออกมาได้มากที่สุดมีประสิทธิภาพมากที่สุดต่อมาเนี่ยนะฮะในกาแฟมันก็มีน้ำมันใช่ไหมอ่าก็คือไขมันตัวที่ว่าเนี่ย กาแฟมีพันธุ์อีกพันธุ์ที่กิน สองพัน หลักในโลกนี้ก็จะมีเอ่อโรบัสต้ากับอาราบิก้าโรบัสต้าเป็นสายพันธุ์ที่สร้างไขมันในเมล็ดได้มากกว่าสูงกว่าหมายความว่าถ้าเราต้องการสารตัวนี้แบบเต็มเต็มเนื้อเนื้อเต็มที่ต้องเลือกสายพันธุ์โรบัสต้าคั่วกลาง เออฟังเอาไว้นะเกิดเดี๋ยวใครอยากลองเอ้ยเดี๋ยวลองเอากาแฟสุขภาพเข้ามาหรือเอาหลักการสุขภาพเข้าไปจับกินกาแฟมันจะต้องแบบนี้นะทีนี้อ่ะ พอคั่วกลางเสร็จเรียบร้อยแล้วทำยังไงเอาไปบดนะเอาไปตำเอาไปบดแล้วก็ต้มน้ำแล้วก็กินแบบอินเดียโบราณได้ไหมหรือกาแฟดริปทั่วไปได้ไหมไม่ค่อยได้เลย นะครับ จริงๆน้ำมันกาแฟเนี่ยมันต้องใช้หลักการทางฟิสิกส์ขั้นสูงเลยนะถึงจะเอามันออกมาได้ถ้าต้มแบบธรรมชาติแบบนั้นน่ะคุณเอามันออกมาไม่ได้นะครับ จริงๆเราต้องใช้วิธีกระบวนการเอสเพรสโซ่ เอสเพรสโซ่คือวิธีการที่มนุษย์ หาทางแปรรูปกาแฟมากิน ซึ่งมีแนวคิดเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อหนึ่งร้อยปีที่แล้ว นะครับก็คือการใช้ ไอน้ำ ที่มีแรงดันสูง ผ่าน กาแฟบด เพื่อให้ดึงเอาสารที่มันไม่ออกมาง่ายๆเนี่ยหลุดออกมาอยู่ในกาแฟซึ่งสารพวกนั้นคือกลุ่มเนี้ยกลุ่มไขมัน นะฮะเป็นคาเฟสตอลคาเวออลทีนี้ เขาค้นคิดเมื่อร้อยปีที่แล้วพยายามที่ว่าชงกาแฟแบบเมื่อก่อนมันดึงสารตัวนี้ออกมาไม่ได้ชงแบบอินเดียโบราณก็ดึงไม่ได้ ก็เลยต้องผลิตพยายามจะวิวัฒนาการจนกระทั่งใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบห้าสิบปีอ่ะประมาณปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะฮะห้าหกห้าเจ็ดแถวนั้นอ่ะนะครับยุคนั้นเนี่ยเริ่มมีการผลิตเครื่องจากน่าจะของอิตาลี ในการ สร้างเครื่องชงกาแฟที่ใช้แรงอัดสูงระดับเก้าบาร์หรือประมาณหนึ่งร้อยสามสิบฟุตปอนด์ต่อตารางนิ้วเป็นแรงอัดที่สูงบวกกับไอน้ำที่มีความร้อนระดับเก้าสิบถึงเก้าสิบหกองศา รีดอัดมันทำให้ดึงเอาไอคาเฟสตอลคาเวอออกมาพอออกมาเสร็จปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้นกาแฟที่ชงลักษณะนี้จะมีฟองด้านบนประมาณสี่มิลลิเมตรซึ่งในฟองนั้นเนี่ยจะมีอนุภาคอยู่ที่ประมาณยี่สิบถึงสองร้อยไมครอนเป็นฟองละเอียด ซึ่งจะอยู่ในหลังจากที่ชงกาแฟนั้นได้ประมาณสัก สองถึงสาม นาที และฟองนั้นจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เคยเจอมาก่อนพูดอย่างกับเป็นเซียนกาแฟนะครับอาชัยไม่เคยกินหรอกกาแฟนะฮะแต่ก็ไปหาข้อมูลมาให้จนเข้าใจแหละนะ ในส่วนนี้ก็จะมีส่วนของครีมมาเขาเรียกครีมมาอยู่ข้างบนไอ้นี่คือไขมันกาแฟ นะที่ต้องใช้วิธีนี้เท่านั้นถึงจะเอามันออกมาได้ไม่นั้นมันไม่ออกคุณจะไปชงวิธีไหนก็ไม่ออกคุณต้องอัดด้วยความดันระดับหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบฟุตปอนด์ต่อตารางนิ้วและความร้อนที่ได้ที่ด้วยนะคุณจะใช้ความร้อนน้อยกว่าเก้าสิบองศาไม่มันจะไม่สะเทินออกมาถ้าคุณใช้ความร้อนเกินกว่าเก้าสิบหกองศา มันจะเกิดการสลายสภาพเพราะอะไรเพราะไอ้ฟองที่เราเห็นนะมันไม่ใช่ไขมันอย่างเดียว แต่มันเกิดจากไขมันที่แตกอนุภาคและผสมกับคาร์บอนไดออกไซด์ เฮ้ยแล้วคาร์บอนไดออกไซด์มาจากไหนคาร์บอนไดออกไซด์มาจากในเม็ดกาแฟตอนที่คั่วกาแฟเนี่ยมันจะเกิดคาร์บอนไดออกไซด์แล้วมันจะปลดปล่อยส่วนเนื้อส่วนหนึ่งเนี่ยจะเก็บอยู่ในเมล็ด พอเวลาที่ไปผ่านกระบวนการบดก่อนบดเสร็จเรียบร้อยเพื่อให้เกิดสภาพของ texture ที่ที่พอจะให้แรงอัดวิ่งผ่านได้แล้วมาเป็นเม็ดๆไม่รู้จะพาอะไรออกไปได้ใช่ไหมก็ต้องบดระดับบดละเอียดมากก็มีผลพวกนี้จะมีผลหมดเลยส่วนใหญ่คนที่เรียนระดับบาริสต้าขั้นสูงก็อาจจะเข้าใจพวกนี้ได้เยอะนะครับอ่ะทีนี้พอเวลาที่มันอัดเคลื่อนผ่านมามันก็พา crema ลงมานะครับแล้วก็ผสมกับคาร์บอนไดออกไซด์ ถ้าเป็นสายคนกินกาแฟเขาบอกกลิ่นของมันแบบมันจะมีความพิเศษเพราะมันเป็นไขมันมันเป็นน้ำมันในกาแฟซึ่งการชงกาแฟวิธีอื่นคุณจะไม่ได้ไขมันตัวนี้ออกมาไม่ได้เลยหรือกาแฟสำเร็จรูปที่ทำมาเป็นแบบละลายน้ำสำเร็จไม่มี ไม่มีไม่ได้นะครับอ่ะทีนี้มาปุ๊บเฮ้ยพอเวลาที่เขาดื่มพรวดเข้าไปในร่างกายเสร็จปุ๊บ ไอตัวครีมาพวกนี้แหละ มันคือไขมันตัวนี้มันลงไปในร่างกายดูดซึมเข้าไป วิ่งไปที่ตับ พอเวลาที่มันวิ่งเข้าไปที่ตับนี่นะครับ มันจะไปกระตุ้นยีนในเซลล์ตับหลายตัวเลย โดยเฉพาะตัวสำคัญที่ผลิตกลูตาไทโอนเอสทรานสเฟอเรส ตัวนี้เป็นตัว boost ให้ตับสร้างกลูตาไทโอนในปริมาณที่สูงมากเลยนะ เวลาที่คนกินกาแฟเข้าไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณกินกาแฟในลักษณะของกระบวนการเอสเปรสโซ่ จะได้สารตัวนี้ออกมา และสารตัวนี้มันมีผลทำอะไรได้บ้าง สิ่งหนึ่งที่เขาเก็บการศึกษาเลยคือไอ้พวกภาวะตับไม่ดีอ่ะ ซึ่งคนเราส่วนใหญ่อายุ สามสี่สิบ ขึ้นไปมันไม่มีตับดีหรอกตับมันแย่ลงทุกวันอยู่แล้ว มันเป็นสารบำรุงตับตัวหนึ่ง นะ บำรุงยังไงลดการอักเสบตับเรามันจะอักเสบเพิ่มขึ้นทุกวันเวลาเซลล์มันตายเยอะๆมันทำงานมากๆสารพิษมากๆมันจะมีภาวะการอักเสบเรื้อรังอยู่ในตับอยู่แล้วอันนี้มันลดกระบวนการอักเสบที่ตับเด็ก นั่นคือข้อพิเศษของมัน พอเราได้ตัวนี้เข้าไปมันจะช่วยลดการอักเสบในตับและกระตุ้นการผลิตกลูตาไทโอนกลูตาไทโอนเอสทรานสเฟอเรสคือมีหน้าที่ ทำลายสารพิษในร่างกายสารพิษไม่ต้องกลัวมันจะไม่มีมีแล้วเยอะขึ้นทุกวันแล้วทำลายไม่ไหวขึ้นทุกวันพิษตกค้างเพิ่มขึ้นทุกวันอยู่แล้วพวกนี้จึงจึงเข้าไป เกี่ยวกับเรื่องของ toxicology ไปต่อต้าน ไปดีท็อกร่างกาย นะครับอันนี้จึงเป็นวิธีการ วิธีการนี้จริงๆเขารู้กันมานานจะเกือบเป็นร้อยจะเกือบร้อยปีแล้วนะ ที่เข้าใจเรื่องวิกระบวนการเนี้ย นะครับในยุคสมัยก่อนเนี่ย มีหมอคนหนึ่งที่ดังมากชื่อด็อกเตอร์เกอร์สัน นะฮะเขาตั้งสถาบัน Gerson Therapy เป็นเป็น หมอที่แบบใช้ธรรมชาติในการรักษาโรคมะเร็งอ่ะแล้วดังมากอ่ะนะครับคือแบบมะเร็งตอนนั้นที่แบบรักษาไม่หายอะไรในยุคนั้นอ่ะแล้วจะตายอ่ะ แล้วพอไปหาหมอคนนี้หมอคนนี้จะปรับหมดเลยปรับการกินอาหารใหม่ปรับการใช้ชีวิตใหม่แล้วการรักษามะเร็งของหมอคนนี้เขาใช้วิธีไหนรู้ไหม เขาใช้วิธีการ ใช้กาแฟ แล้วกาแฟที่มีสารคาเฟสตอลและคาเวออลนี่แหละแต่เขาไม่ได้ให้กิน เขาให้สวนเข้าไปในลำไส้ เคยได้ยินไหมคำว่าดีท็อกด้วยกาแฟเนี่ยเขาเอากาแฟแล้วเขาก็สวนเข้าไปในลำไส้พอสวนเข้าไปในลำไส้ไอ้ตัวสารตัวเนี้ยมันจะดูดซึมผ่านผนังหลอดเลือดดำฝอย ในลำไส้เร็วมากนะเร็วกว่าการกินหลายเท่านะ นะการกินจะผ่านระบบน้ำเหลืองผ่านอะไรผ่าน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 แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเข้าหลอดเลือดดำฝอยแล้ววิ่งเข้าสู่เซลล์ตับโดยตรง พอเวลาที่เขาใช้กระบวนการนี้เขาพบว่ามันสามารถเพิ่มระดับกลูตาไทโอนอ่ะ ก่อนที่จะก่อนที่จะกระตุ้นน่ะ นะครับเพิ่มขึ้น ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือมันไม่มีที่ไหนใครจะไป boost กลูตาไทโอนเพิ่มขึ้น เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอะไรไป hack ร่างกายได้ขนาดนั้นแต่ปรากฏว่าไอ้คาเฟสตอนคาเวออลเนี่ยมันไปเปิดการทำงานของตับให้ผลิตกลูตาไทโอนสูงในระดับนั้น ดอกเตอร์เกอร์ซันนี้ใช้บางคนที่ใช้รักษาโรคมะเร็งเนี่ยเขาต้องทำดีท็อกวันละประมาณ สี่ถึงหก ครั้งนะครับ เพื่อที่จะ boost กลูตาไทโอนในระดับสูงเป็น overdose กลูตาไทโอนแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือก้อนเนื้อเนี่ยมันสลายตัวเร็วมากเลย ก้อนเนื้อในมะเร็งในอะไรต่างๆจนทุกวันนี้แพทย์ทางเลือกในยุคปัจจุบันเนี่ยยังมีการใช้อยู่และประสานต่ออยู่แล้วก็มีการวิจัยที่เช็ดไอ้เขาเรียกว่าอะไรชัดเจนมากกว่าเดิมมาก นะครับคือชัดกว่าเดิมอีกที่จะอธิบายได้อย่างเงี้ยในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทีนี้ไอ้พวกสายสายแบบธรรมชาติบำบัดสายแพทย์ทางเลือกอะไรเงี้ยพวกนี้ก็จะเป็นพวกที่ดีท็อกกาแฟ แต่เขาอาจจะไม่ได้ดีท็อกกาแฟแบบด้วยความว่าต้องไปรักษาโรคมะเร็งเสมอไปเขาไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าเขาอาจจะทำอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เพื่อกระตุ้นระดับกลูตาไทโอนในการ boost สูงๆเพื่อที่จะล้างอะไรในร่างกาย flushing อะไรหลายอย่างออก นะครับอ่ะแต่อ่ะพอฟังมาถึงตรงนี้ปุ๊บโอ้โหเอาละวะอย่างนี้ไม่เป็นไรหรอกจะกินก็ได้จะสวนก็ได้เออมันจะน่าจะโอเคดี รู้ทันด้วยอ่ะ เมล็ดกาแฟ พอเมล็ดกาแฟมาเสร็จปุ๊บนะ มันมีไขมันดีอยู่ในนี้เป็นตัวแบบเอกของมันเลยใช่ไหมคาเฟสตอนคาเวออลคั่วมาแล้วคั่วกลางด้วยแล้วเลือกสายพันธุ์โรบัสต้าด้วยโอ้โหดีดีดีหมดเลยแล้วไงบดครับ พอบดปุ๊บเมล็ดกาแฟแตกออก พอเมล็ดกาแฟแตกออกเสร็จปุ๊บไงสต็อกไว้ก่อน อย่าพึ่ง เพราะว่า ต้องเตรียมการไว้อย่างเช่นร้านกาแฟเนี่ยโอ้ถ้าลูกค้ามาแล้วมาปุ๊บมาบด ใหม่ๆแล้วก็ชงเป็นช็อตเป็นช็อตเงี้ยมันช้ามันไม่ทันลูกค้าก็บ่นทำยังไงก็ต้องสต็อกหรือไม่ก็เวลาสั่งซื้อมาร้านกาแฟสั่งซื้อมาบดมาแล้ว <laughs> บดมาพอดีเลยมีเบอร์โดยการบดด้วยนะเขาไม่จะบดละเอียดไปก็ไม่ดีหยาบไปก็ไม่ดีมันมีรายละเอียดนะบาริสต้าเนี่ยเสร็จปุ๊บเอ้าสั่งมาพอสั่งมาเสร็จปุ๊บแล้วสต็อกไอ้ที่พอเมล็ดมันบดแตกออกอะ oxidize ไหม oxidize กับอากาศแล้วไอ้สิ่งที่เรียกว่าไขมันหรือ lipid เนี่ยทุกประเภทอะ เวลาที่มันอยู่ในเม็ดอะมันโคตรทนแต่เวลาพอบี้มันแตกออกมาแล้วคุณไม่สามารถกันออกซิเดชันให้ได้เอ่อมันมีอะไรซึมอากาศมันยังซึมเข้าไปได้อะ มันก็จะ oxidize พอ oxidize เสร็จไอสารคาเฟตอนคาเวออก็จะเสื่อมสภาพ พอยิ่งบดนานไว้นานเท่าไหร่ก็เสื่อมเสื่อมเสื่อมไปเรื่อยๆพอเวลาที่เอามาชงก็จะอยู่ในสภาพที่คุณภาพแย่ลง แสดงว่าสูงสุดคือบดมาเป็นเม็ดเก็บได้เป็นเม็ดสต็อกได้ แต่พอเวลาที่เราจะเอามาใช้เนี่ยเราก็บดฟึดแล้วเราก็เอามาทำ นะครับอย่างนี้หรือว่าอย่างร้านก็อนุโลมให้ คือก่อนเปิดร้านตอนเช้าคุณบดให้บดไว้ก่อนเลยที่จะใช้จนถึงเที่ยงก่อนพักเที่ยงว่าคุณใช้เท่านี้คุณจะใช้หมดในในเช้านี้นะครับพอเที่ยงมาพักเที่ยงไปบ่ายมาเปิดร้านคุณก็เตรียมอีกชุดหนึ่งเพื่อที่ใช้ถึงเย็นอันเนี้ยยังพอไหวแต่ไอ้ที่มาแบบโอ้โหบดมาแบบมันสั่งมาแบบบดเลยว่าร้านขี้เกียจจะบดแล้วเสียเวลาเอามาชงอย่างเดียวใช่ไหม คนถ้าเขาอยู่ในวงการจริงเนี่ยนะครับพวกบาริสต้าเนี่ยจะรู้ ชงกาแฟมาเนี่ยหนึ่งมันฝีมือของบาริสต้าการตั้งเครื่องนะครับเรื่องฟิสิกส์ในการจัดการเรื่องนี้ด้วยแล้วก็ต่อมาคุณภาพของ อวัตถุดิบ ถ้าบดมานานเนี่ยอันดับแรกไอไอเม็ดกาแฟเนี่ยหนึ่งพอบดปุ๊บโดนอากาศโดนอากาศเสร็จปุ๊บนะมันทำให้ คาเฟตอนคาเวออเสื่อมใช่ไหมไม่พอ พอมันแตกออกมาอย่างนี้เสร็จคาร์บอนคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะสลายออกสลายออกสลายออกเร็วไง พอสลายออกไปเรื่อยๆ เวลาเอาไปชงอ่ะ ไขมันก็เสียไปแล้วส่วนหนึ่งคาร์บอนไดออกไซด์ก็มีต่ำพอลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็น crema ที่มีคุณภาพต่ำ crema ที่มีคุณภาพต่ำจะมีฟองที่ ที่แบบเม็ดใหญ่ นะเป็นฟองที่มีเม็ดใหญ่แล้วก็ ละลายเร็วสลายเร็วนะถ้าเป็น crema ที่มีคุณภาพเนี่ยจะมีอนุภาคอยู่ที่ ยี่สิบถึงสองร้อย ไมครอนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบทำมาไม่ดีแบบเนี้ย นะอยู่ในกระบวนการแบบเนี้ยมันจะอยู่ไปสองร้อยห้าสิบ สามร้อย สี่ร้อยไมครอนวงมันจะใหญ่แล้วมันก็จะแตกโป๊ะโป๊ะโป๊ะเร็วขึ้นไอ้ครีมพวกนี้ก็จะสลายตัวเร็วอันนี้เขาเรียกว่า เกรดโลเกรด เกรดไม่ได้เรื่องสำหรับเซียนกาแฟนะสำหรับเซียนกาแฟพวกบาริสต้าอะไรเขารู้เลยบอกโอ้ย ไม่อย่างนี้ไม่ได้ผล กาแฟที่จะทำแบบขั้นเทพจริงๆเนี่ยสมมติว่าแบบบาริสต้าคนนี้แบบสุดยอดเลยแบบฉมังอ่ะ ต้องทำให้ระดับประธานาธิบดีอะไรเงี้ยเขาจะแบบเขาไม่มาเตรียมไว้เงี้ยเขาต้องสดใหม่อย่างนี้อย่างนี้เพื่อให้ได้คุณภาพสูงสุดเพื่อให้ครีมามีระดับของความนัวความหอมกลิ่นละมุนไม่หืนไม่อะไรนะเพราะว่าเวลาไอ้ตัวเนี้ย ไขมันกาแฟเนี่ยเวลาโดนออกซิไดซ์ไปเนี่ยหืนแล้วก็ไม่ค่อยมีฤทธิ์ในการมาต่อต้านอิสระในร่างกายนี่มีรายละเอียดไงว่าเอาไม่ใช่มาปุ๊บโอ้รู้แค่นี้ฉันก็ไปกินไปกินบางทีฉันไปกินฉันก็ไม่ใช่ได้ดีนะ นะครับอ่ะอ่ะทีนี้พอเรามารู้เรื่องนี้แล้วโอ้ถ้างั้นเราต้องมีรายละเอียดนะถ้าเราอยากได้ตัวตัวแบบแจ่มๆที่อยู่ในกาแฟ ทีนี้มีนี้อีก ข้อควรระวังนะข้อควรระวังเนี่ยเคยได้ยินไหมข้อมูลที่เขาบอกว่า พวกที่กินกาแฟคอเลสเตอรอลตัวเลวจะขึ้น แอล ดี แอล อ่ะจะขึ้น จริงหรือเปล่านะครับ มันเป็นอย่างนี้ครับ ไอสารตัวสำคัญคาเฟตอนกับคาเวออลเนี่ยมันไปช่วยตับเยอะมากเลยนะไปช่วยร่างกายสร้างกลูตาไทโอนสร้างเยอะมากเลยนะแต่เอฟเฟกต์ของมันมีอยู่อย่างหนึ่งเหมือนกัน คือ มันจะมีฤทธิ์ไป ยับยั้ง ยีนในตับ นะครับโดยเฉพาะ เอ่อ เอช เอ็ม จี ซี อาร์ ก็คือเป็นยีนที่ผลิต คอเลสเตอรอล แอล ดี แอล คือ ยีนตัวนี้มันจะสั่งประกอบ แอล ดี แอล ออกไป ถ้าเป็นเวลาเรากินยา statin เนี่ยยา statin จะมากดเอนไซม์ไม่ให้สร้าง แต่ถ้าเป็นไอคาเฟตอนคาเฟออลมันจะกระตุ้นให้มีความสามารถในการสร้างเพิ่มขึ้น นะครับก็เคยก็เลยว่าพอเวลาเรารับตัวนี้เข้าไปเราจะมีโอกาสคอเลสเตอรอลเพิ่มขึ้นได้ นะครับอ่ะเพิ่มขึ้นได้ต่อมาอีกอย่างหนึ่งคือมันยับยั้งยีนเอ่อ เอฟ เอ็กซ์ พี นะครับเป็นยีนอยู่บนโครโมโซมคู่ที่สิบสองยีนตัวนี้ มันจะมีหน้าที่สร้างเกลือน้ำดีเกลือน้ำดีมีหน้าที่ดึงเอาคอเลสเตอรอลสลายออกจากร่างกาย ทีนี้ไอ้สองสองอย่างที่มันเกิดขึ้นหนึ่งมันไปกระตุ้นตัวตัวสร้างคอเลสเตอรอล แอล ดี แอล เพิ่มและมันไปยับยั้งตัวสร้างเกลือน้ำดี ฟังแล้วดูน่ากลัวเนาะแต่ในโลกแห่งความเป็นจริง ไอ้คนที่เขากินกาแฟแบบนี้มันไม่ใช่คอเลสเตอรอลขึ้นมันเป็นแค่บางคนอ้าวแสดงว่าบางคนนั้นกับไอ้คนอื่นมันต้องมีอะไรแตกต่างกัน ความแตกต่างคือไอ้ยีนตำแหน่งที่ตัวนี้เข้าไปกระตุ้นหรือเข้าไปกดเนี่ย บางคนมันเป็นยีนที่มันทำงานอ่อนอยู่แล้ว นะครับหรือต่ำอยู่แล้วพอตัวนี้เข้าไปกดยิ่งต่ำกว่าเดิม หรือบางคนยีนตัวนี้เขาทำงานเยอะอยู่แล้วไอ้ตัวนี้ไปส่งก็เยอะกว่าเดิมมากใช่ป่ะ มันก็เลยว่ามันอาจจะมีในบางคนเท่านั้นที่เขามีภาวะคอเลสเตอรอลสูงผิดปกติก็อยู่ในกลุ่มที่ควร test และระวังเพิ่มขึ้นหรือดู เขาเรียกว่าดูเอฟเฟกต์ในร่างกายกว่าคนปกติสักหน่อยหนึ่งแค่นั้นเอง แต่โดยทั่วไปแล้ว ต่อให้มันจะเข้าไปกระตุ้นนะ เอช เอ็ม จี ซี อาร์ ได้ไปยับยั้ง เอฟ เอ็กซ์ พี ได้แต่โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าร่างกายของเราอ่ะทำงานเป็นปกติมันไปกระตุ้นให้ แอล ดี แอล เพิ่มขึ้นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงร่างกายเราดึงออกได้นะครับมันจะขึ้นแป๊บเดียวมันก็ลงมันเป็นธรรมชาติมันก็เลยไม่ใช่ปัญหาอะไร มันเป็นเฉพาะบางคนที่มียีนผิดปกติเท่านั้น นะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเลยมองโดยภาพรวมก่อนว่า เป็นคนส่วนน้อยที่อาจจะเกิดขึ้นหรือคนที่มีภาวะคอเลสเตอรอลผิดปกติเป็นพิเศษอันนี้ก็ควรจะ ดูเรื่องนี้สักหน่อยหนึ่ง นะครับเพราะว่ามันก็มีงานเขาเรียกว่าเก็บวิจัยเรื่องพวกนี้อยู่ว่ามีผลจริงแต่ก็ไม่ใช่มีกับทุกคน นะครับประโยชน์ก็จะได้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับในคนส่วนใหญ่อ่ะ โอเคเนาะน่าจะฉ่ำใจพอสมควรเนาะบอกว่าจะให้พูดมุมดีของกาแฟก็พูดได้นะครับพูดได้นะครับแต่ว่า พูดแล้วให้รู้ทันรายละเอียดด้วยให้รู้ทันร่างกายด้วยร่างกายตัวเอง support หรือเปล่าถ้าร่างกายตัวเอง support ก็โอเคก็จัดไปไม่ว่ากันของใครก็ของใครนะอ่ะ ต่อมา